ทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องตรีโกณมิติที่เป็นปัญหาข้องใจสำหรับ ตั้งแต่เด็กม.3 ถึงม.5 อ่ะตรีโกณมิติมันเป็นทฤษฎีของชาวกรีกอะนะซึ่งไปดูเอาเองเพราะมีอยู่ในวิกิพีเดียไม่เอามาอ่านเพราะเปลืองเวลา ซึ่ง คิดเอาไว้ที่เขาคิดเอาไว้เนี่ยเพื่อให้หาทั้งค่า ของมุมต่างๆการหมุนมุมเพื่อดูตรวจสอบหรือมันใช้ในทางฟิสิกส์หมดไอ้ตรงเรื่องตรีโกณมิติตรงนี้ ซึ่งฟิสิกส์มันใช้เยอะเนื่องจากมันต้องคำนวณเกี่ยวกับโครงสร้างแตกแรงนู่นนี่เยอะ อันนั้นมันเกี่ยวกับฟิสิกส์ไม่ใช่คณิตศาสตร์อ่ะซึ่งคณิตศาสตร์เราไม่เอาอะไรมากขอเอาไว้สอบพอ อ่ะ ซึ่งถ้าในม.3 ตรงนี้จะแค่หาว่าด้านใดคือมีค่าเท่าไรด้านไหนมีอะไรเท่าไรโดยจำค่ามุมเล็กน้อยไว้แล้วก็ไปสอบ อ่ะซึ่ง ปกติไซน์ อ่ะตรงนี้กำหนดเป็นมุม x เล่นแล้วกัน ตรงนี้ไซน์ที่จำกันได้นานๆก็อย่างก็คือข้ามฉาก ตรงนี้จะเป็น C BC ส่วน AC เขียนเป็น CB ก็เหมือนกัน อ่ะส่วน cos x ก็คือชิดฉาก ชิดส่วนฉาก อ่ะชิดคือ AB ฉากก็ AC ส่วน tan ก็จะเป็นข้ามชิด ข้ามส่วนชิด ก็ BC ส่วน AB อ่ะมาดูอีกด้านหนึ่งพวกนี้จะเป็นโคฟังก์ชัน อ่ะ ซึ่งตรงนี้ cosec จะเป็น cofunction ของไซน์ก็จะเป็นส่วนกลับ อ่ะ sec ก็จะเป็น ส่วนกลับของ cos cot ก็คือส่วนกลับของ tan อ่ะตรงนี้ก็สลับกลับมาก็จะเป็น ฉากข้ามก็ AC ส่วน BC ตรงนี้จะเป็นฉากชิดก็ AC ส่วน AB ตรงนี้จะเป็นชิดข้ามก็ AB ส่วน BC อ่ะโอเคส่วนค่าไซน์ค่า cos ค่า tan ที่ มีอยู่ที่ควรจำในสมัยนี้ เฮ้ยเขียนได้หน่อยดีกว่า ส่วน cosec sec cot อันนี้คือเป็นค่ากลับเพราะฉะนั้นคง แค่ไปกลับส่วนกับเศษมาก็ได้แค่นี้ ลายมือคนมันสวยอะนะ โอเค มุมหลักๆที่เราจะจำก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัว ก็จะเป็น 0 30 45 60 และก็ 90 มุมตัวนี้เป็นมุมหลัก ซึ่ง วิธีจำไล่เลย 0 1 2 3 อันนี้ไว้ก่อน ใส่ ส่วนไว้ ตรงนี้ใส่รากให้หมดด้านบน เขียน 0 1 2 3 4 ไว้ อย่างนี้ ให้ติดรากแล้วก็ทั้งหมดหาร 2 ซึ่งตรงนี้มันก็ได้ 0 อยู่แล้ว ไอ้นี่คือ1ส่วน2ในมุม 45 ก็จะเป็นรูท2ส่วน2มุม 60 ก็รูท3ส่วน2มุม 90 ตรงนี้จะเป็น 1ใน cos เหมือนกันแต่ cos จะไล่จาก 4 3 2 1 คือไล่กลับจากไซน์ ตรงนี้เป็น co-function กัน พอดีไอ้นี่ไม่ใช่ co-function นี่คือส่วนกลับ แต่มันเลขอีกแบบหนึ่ง ใส่ 2 ใส่ root x 2ใส่ root x 2ใส่ root 3 2ใส่ root ไอ้นี่ไม่ 1 จะลากไงก็ได้ 1 อันนี้ก็ได้ 0 อยู่ดี ตรงนี้จะเท่ากับ 1 ส่วน tan ก็คือ tan จะเป็นอีกค่าหนึ่ง ซึ่ง ลองมาดู sin x กับ cos x ก็คือข้ามฉากกับชิดฉาก ลองทำยังไงให้ฉากมันหายไปดี เราก็ต้องกลับส่วน sin กลับส่วน cos มาหาร ตรงนี้จะได้ tan x ขึ้นมา ชึบขึ้นมาหน่อยมองไม่เห็น เพราะฉะนั้น tan ก็คือ sin x ส่วน cos x sin ส่วน cos ตรงนี้ได้ 0 sin ส่วน cos ตรงนี้ก็คือ1ส่วน root 3 sin ส่วน cos ตรงนี้ก็คือ1 sin ส่วน cos ตัวนี้ก็จะได้ root 3โอเค ส่วนนี้คือ sin ส่วน cos ที่หาไม่ได้ อันนี้คือมุม 90 องศา sin x ตัว1 cos x เท่ากับ0 1หาร0ไม่มีค่า หาค่าไม่ได้ ขีดออก โอเค ส่วนถ้าเป็นมุมกลับก็ไปกลับกันเอาเอง โอเค ตรงนี้เป็นมุมที่ควรรู้จัก ทีนี้มารู้จักกับหน่วยที่จะได้รู้จักกันอีกใน นามวงกลม1หน่วย โอเค ในเรื่องวงกลม1หน่วย อันนี้จะมาอยู่ในม.4 ละ ชึบ โอเค ขี้เกียจ มันไม่มีไม้วงกลม เสียดาย ชึบ วงกลมอย่างสวย โคตรหรูเลย ถ้าเรียนในเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์มาแล้วจะรู้ เราจะเขียนจตุภาคไว้ให้หมดก่อน ในแต่ละจตุภาคจะมี พิกัดใน โซนของตัวเองพิกัดโซนของ จตุภาคที่ 1 ก็คือพิกัดบวกคู่ก็คือ ใน coordination x กับ y เป็นบวกทั้งคู่Q2 ตรงนี้ ด้านซ้าย x เป็นลบ เราจะเขียน x ลบกับ x บวกไว้เพื่อให้รู้ว่าด้านไหนคือ เป็นด้านบวกด้านลบ จะได้รู้เลย โอเค ตรงนี้คือโซน y บวกก็คือด้านบนจะเป็นบวก โดยตรงนี้จุดกลางคือ 0 Q2 เพราะฉะนั้น x เป็นลบใส่ลบ y บวกอย่างนี้ ด้านนี้ x y ลบคู่เพราะมันอยู่ด้านใต้ ไอ้นี่ x บวก y ลบ โอเค ทีนี้ ตรงนี้เป็นวงกลมใน 1 หน่วย เรากำหนด r ตรงนี้คือสมการวงกลม เรียนในเลขาคณิตวิเคราะห์ น่าจะรู้กัน โอเค ตรงนี้จะเท่ากับ1ซึ่งอันนี้วงกลม 1 หน่วยกำหนด r เป็น 1 โอเค ทีนี้มาดูว่า cos กับ sin ตัวไหนมันอยู่ตรงไหน ในเริ่มที่มุม 0 องศา คือตรงนี้ ตรงนี้คือ sin 0 องศา มันก็คือ 0 องศา cos 0 องศาเป็น 1 เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันคือ วงกลมใน 1 หน่วย ตรงนี้คือพิกัด 1 0 เพราะฉะนั้น cos คือ x sin คือ y cos คืออยู่พิกัด x sin ก็พิกัด y เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะรู้หมดทุกตัวในวงกลมทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็น 0 1 ไอ้นี่ลบ 1 0 ไอ้นี่ก็ 0 กับลบ 1 โอเค ส่วนหน่วยเรเดียนก็คือ มันมาจาก เส้นรอบวงของวงกลม ซึ่งเส้นรอบวงวงกลมมีสูตรคือ2 พาย r แต่นี่คือวงกลม 1 หน่วย เพราะฉะนั้น r คือ 1 ก็คูณกันเป็น2 พายขยับขึ้นมา โอเค ลองดูว่าพิกัดไหนบ้าง สมมุติว่าเราจะหา กำหนดจุด A B C D ไว้รอบวงกลมเลย สมมุติจะหา AB AB ก็คือ1ส่วน4ของ AD เอ้ย AA ก็คือวงกลม 1 รอบ ซึ่งวงกลม 1 รอบตรงนี้เราจะกำหนดเท่ากับ2พาย เพราะมันคือ รอบหนึ่งของวงกลม ตรงนี้จะเท่ากับ1ส่วน4คูณกับ2พาย จะเท่ากับ พายส่วน2ก็คือมันอ่านเรเดียนส่วน2เป็นค่าหน่วย โอเค ตรงนี้ก็จะคือ พายส่วน2ในทำนองเดียวกันถ้าหาไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงนี้ก็คือ1ส่วน2มันคือครึ่งหนึ่ง ไอ้นี่ก็คือ3ใน2 3ใน4อย่างนี้ก็คือ4ใน4ก็คือ1พอดี ตรงนี้จะกลายเป็น2พาย ไอ้นี่3พายส่วน2ไอ้นี่ก็ พายพอดีอย่างเดียว โอเค พอรู้ตรงนี้แล้ว เราจะหาค่ามุมจากอย่างนี้ก็คือ ลองดูเอา อ่ะ เนื่องจากพายส่วน2ตรงนี้มุมเป็น 90 เพราะฉะนั้นพายส่วน2เท่ากับ 90 องศา ลองย้ายข้าง เพราะฉะนั้น ค่าเรเดียนก็คือ 180 องศา จะหา 30 องศายังไง เราก็หาร 6 หาร 4 5 หาร 4 หาร 60 หา 60 องศา หาร 3 แล้วก็ไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้มาดูการหมุนมุม กระดาษรีไซเคิล ไม่ต้องใช้อะไรมาก กระดาษงานเก่า อ่ะ ทีนี้การหมุนมุม วาดวงกลมขึ้นมา1หน่วย วาดวงกลมใน1หน่วยมาใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะ กำหนดตรงนี้เป็น x โซนบวก x โซนลบ y โซนบวก y โซนลบ วงกลม โอเค จากหน้าเมื่อกี้ ไอ้นี่คือ 0 กับ 2 พาย พายส่วน2 พาย 3 พายส่วน2โอ้ย อ่ะ กำหนดมุมหนึ่งเป็นมุมเซตา ซึ่งตรงนี้เราขอสมมุติเป็น เอามุมอะไรก็ได้แล้วกัน สมมติว่าตรงนี้มีความยาว x นี่มีความยาว y ส่วนตรงนี้ความยาว a อ่ะ ดูค่าไซน์ โอเค เนื่องจากไซน์มันคือค่า y เพราะฉะนั้น ไซน์ในจตุภาคไหนบ้างที่จะ มีค่าเป็นบวกเสมอ ก็คือจตุภาคที่ y บวก เพราะฉะนั้น มี q1 กับ q2 เท่านั้น ไซน์จะ เป็น บวก เมื่อมุม เซตาตกใน quadrant ที่1กับ quadrant ที่2 ในทำนองเดียวกัน cos มันคือค่า x ใช่ไหมล่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้น cos จะอยู่แค่จตุภาคที่1กับจตุภาคที่4 ก็ q1 q4 ส่วน tan คือ sin ส่วน cos ก็คือเป็นมุมเฉียงอย่างนี้ ซึ่งเฉียงลบเฉียงบวก อันนี้ดู อ่ะ เนื่องจาก ตรงนี้ x เป็นลบ y เป็นบวก เวลาจะหาค่า tan ก็คือ y ส่วน x y คือค่า sin x คือค่า cos เพราะฉะนั้นตัวไหนเป็นติดลบตัวหนึ่งค่าจะไม่เป็นบวก เพราะฉะนั้นต้องหาจตุภาคที่ทั้ง sin ทั้ง cos เป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่อ๋อนี่ก็ได้เหมือนกัน มันคือลบ1ส่วนด้วยลบ1ก็จะเป็น1ตามปกติ เพราะฉะนั้นจะมีอยู่2จตุภาคเท่านั้นที่2มุมนั้น เป็นบวกทั้งคู่กับเป็นลบทั้งคู่ ก็คือ quadrant 1 quadrant 3อ่ะ ทีนี้ก็ต่อเรื่อง โอเค ลอง ทำเป็นมุมตรงกันข้ามกันสิกับ วงกลมตรงนี้ อย่างนี้ ชึบ ในทำนองเดียวกันก็ ตัดให้หมดแบ่งสีเลย เวลาจะมุมกลาง โอเค ตรงนี้จะเป็นพิกัดที่ x กับ y อ่ะ จะหาค่าไซน์มุมเซตา ไซน์มุมเซตาเท่ากับ ตรงฉาก y ส่วน a หรือจะให้นับง่ายๆคือไซน์เป็น y ก็ได้ เพราะมีแค่นี้แหละ ส่วน tan คือ a โอเค เพราะฉะนั้นต่อมาก็พอเราเปลี่ยน quadrant มา ตรงนี้เป็นเซตา อันนี้คือพาย เพราะฉะนั้น นั่นก็คือ ตรงนี้คือไซน์วนมาทั้งหมด พายแล้วหักออกไปอีก เซตาก็คือเซตาลบพาย ชึบชึบ ตรงนี้ x เป็นลบ พอ x เป็นลบแต่ x ไม่ได้เกี่ยวกับไซน์เพราะฉะนั้นไซน์ก็เป็นตามเดิม y ส่วน a แต่อ่ะมาดู cos บ้าง cos มันคือ x ส่วน a แต่ cos พายลบเซตา เนื่องจากตรงนี้ x เป็นลบ เพราะฉะนั้นจะลบ x ส่วน a ส่วนใน quadrant ที่ 3 ทั้งไซน์ทั้ง cos เป็นติดลบ ซึ่ง อันนี้มันก็คือ มันวนมา จากจุดตรงนี้คือ0องศา วนมาถึงตรงพายแล้ว วนมาอีกเซตา ก็คือพายบวกเซตาตรงนี้ ก็จะเป็นติดลบ y ส่วน a แล้วเพราะทั้ง ไซน์ทั้ง cos อยู่ตก quadrant ที่ 3 เป็นลบทั้งคู่ โอ้โห เพลง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นลบ x ส่วน a เช่นกัน อ่ะ พอมา quadrant ที่ 4 อันนี้ x จะเป็นบวกแล้ว เพราะฉะนั้น อ่ะ มันใกล้มุม2พายส่วนเซตามากกว่าก็ วนมา2พายแล้ว หักออกไปอีกเซตา ลืมเขียนแทนเลย <laughs> อันนี้เอาไว้เขียนทีหลัง อ่ะ เนื่องจาก cos 2พายลบเซตาตรงนี้มัน ว่าไอ้ x มันเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น x ส่วน a ส่วน sin 2พายลบเซตาอันนี้มันค่า y ไม่เป็นบวกก็ติดลบตามเดิม โอเค ส่วนค่า tan ก็คือค่า sin ส่วนค่า cos อ่ะ ตรงนี้ด้านบนด้านบนทั้งคู่มันเป็นบวกทั้งคู่ก็คือปกติดี ตรงนี้ก็จะเป็น tan ก็คือ y ส่วน x อ่ะ อันนี้ x ติดลบ y ส่วนลบ x หรือจะเป็นลบ y ส่วน x ไอ้นี่ทั้งสองตัวติดลบเป็นบวกตามเดิมก็ y ส่วน x อ่ะ ตรงนี้ ลบ y กับ x ก็ลบ y ส่วน x อ่ะ พอเราหมุนมุมมาครบรอบนึง บวกไปอีกนิดนึง ก็คือ sin 2พายบวกเซตาอันนี้จะกลับค่าเดิมขึ้นมา ก็จะกลายเป็น y ส่วน a ตามเดิม cos 2พายบวกเซตาก็จะได้ x ส่วน a tan 2พายบวกเซตาเท่ากับ y ส่วน x เพราะฉะนั้น จากมุมยิ่งวนไปยังไง มันก็วนได้เท่าเดิม แล้วบวกไปอีกนิดนึง ค่าก็จะเป็นบวกตามเดิม เพราะมันตกอยู่quadrant แรก y กับ x เป็นบวก tan ก็ต้องเป็นบวกตามเดิม เพราะฉะนั้น ขอสม เอาไงดี งั้น fn แล้วกัน fn เป็นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะ ขึ้นมา ฟังก์ชันของไตรตรีโกณมิติเขียนแบบ เขียนละ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของตรีโกณของมุม n พาย 2n พายบวกเซตาเท่ากับค่าเดิม ก็คือเท่ากับ fn เซตาเพราะตรงนี้ไง sin 2พายบวกเซตาก็คือ y ส่วน 2a sin เซตาก็ y ส่วน a พอเราวนไป2รอบมันคือ4เซตาบวกกับอีกพาย มันก็ได้ y ส่วน a ตามเดิม เพราะฉะนั้นก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเป็นตัวนี้ เดี๋ยวตัวไหนดี โอเค งั้นมาที่พายลบเซตานะวะพายลบเซตาอันนี้มันจะทำตรงนี้จะทำให้ค่าไซน์ติดลบ cos ติดลบ แต่ tan ติดบวก เฮ้ย ไม่ใช่ไซน์อะบวก แต่ cos tan ลบทั้งคู่ พอเป็นอันนี้ต่างหากที่ทำให้ค่า tan ติดบวก โอเค ตรงนี้ไซน์เป็นลบ cos ก็เป็นลบ tan ติดบวก ส่วน2พายลบเซตาตรงนี้ไซน์ติดลบ cos ติดบวก tan ติดลบจำกันง่ายๆ มุมไหนที่มาถึงพายแต่ไม่ถึง มุมนั้นจะเป็น quadrant ที่2 quadrant ที่2ไซน์บวก cos tan ลบ พอมันหมุนมันตกอยู่ใน quadrant ที่3 quadrant ที่3ไซน์กับ cos จะเป็นลบ tan เป็นบวก ก็คือพายบวกเซตานี้จะตก quadrant 3ไอ้นี่ quadrant 4อ่ะ โอเค ซึ่งแค่นี้แหละ ส่วน co-function ก็คือ มุม 90 หักกัน ซึ่งมุมฟังก์ชันเกิดยังไง ลองดูรูปสามเหลี่ยม ขอยกมารูปหนึ่ง ขอตรงนี้เป็นมุมเซตาอันนี้ y อันนี้ x ถ้าเราสร้างสามเหลี่ยมมาอีกมุมหนึ่งโดยที่มุมตรงนี้เป็นมุมเซตาเท่ากัน พอเสร็จตรงเนี้ย มันจะเริ่มเปลี่ยนมั่วเลย ซึ่งตรงนี้ก็มีความคล้ายคลึงเป็นสามเหลี่ยมเท่า เพราะมีมุมเหมือนกันความยาวเท่ากัน แต่ขอโทษทีมันวาดไม่ได้เท่า โอเค เพราะฉะนั้นในนิยามของตรงนี้จะเป็นนิยามโคฟังก์ชัน ซึ่งตรงนี้ กระโดดขึ้นมาปุ๊บ สมมติเป็นไซน์เซตาตรงนี้แล้วกัน ซึ่งตรงนี้เป็นมุม 90 พอมันขึ้นมามุม 90 ปุ๊บ มันหักกลับมาเซตา ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ไซน์แล้ว แต่มันสลับค่า อันนี้คือ y x อันนี้ x y แสดงว่ามันสลับตัวละ มันสลับอะไร สลับค่าไซน์ค่า cos ปกติ sin y ปกติ sin มันจะเป็น y อย่างนี้อยู่ แต่นี่มันจะเปลี่ยนเป็น x ละ มันเลยเปลี่ยนกลายเป็น cos อีกตัว เพราะเนื่องจาก ตรงนี้มันเป็น sin y ส่วน a พอมาในมุมนี้ sin 90 ลบเซตา ตรงนี้จะได้ x ส่วน a แทน พอมันเป็น x ส่วน a มันเท่ากับ cos เซตาตรงนี้ ก็คือมันเลยกลายเป็นอย่างนี้ ซึ่งในทางเดียวกัน cos 90 ลบเซตาก็จะเท่ากับ sin เหมือนกัน โอเค ส่วน tan ตรงนี้น่าจะยากหน่อย tan มันคือก็ตรงนี้ tan เซตาจะเป็น y ส่วน x แต่พอกลับมาเป็นรูปนี้ รูปนี้เป็นโคฟังก์ชัน เพราะฉะนั้น แทนมุม 90 ลบเซตาตรงนี้จะกลายเป็น x ส่วน y ซึ่ง 2 ตัวนี้มันกลับส่วนกัน ลองกลับส่วนตรงนี้เป็น 1 ส่วน tan สิ 1 ส่วน tan ก็คือ cot เซตาเท่ากับ x ส่วน y เพราะฉะนั้น แทน 90 ลบเซตาตรงนี้จะกลายเป็น cot เซตาเท่ากับ x ส่วน y ตรงนี้ไม่ต้องเขียน โอเค พอได้มาเท่านี้ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นโคฟังก์ชัน หมุนมุมวงกลมหมุนมุมวงกลมเป็นจัดหมวดตัดมุมเอาได้หมด โอเค ทีนี้ตัดมุมเล็กๆน้อยๆ ลองสักข้อเล็กๆน้อยๆ อ่ะอย่างเช่น อะไรดี ไซน์8พายส่วน3อ่ะวิธีดู ลองดูก่อนว่ามันจะแยกอะไรได้ แต่อย่างนี้คือลองเอา3ลองเอา8หารด้วย3ดู ซึ่งตรงนี้มันเกิน2รอบแน่นอนเอ้ยมันเกินรอบหนึ่งแน่นอน เพราะรอบหนึ่งมี2พาย นะ ลองแยกออกมาก่อน โอเค8พายส่วน3เราแยกออกมาเป็นอะไร มันคือ พายส่วน3บวกกัน8รอบ อ่ะ ลองบวกกันให้ครบ3รอบสัก ชุดหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นพาย มันบวกกันได้2รอบ ทีนี้มันจะเหลือเศษอีกเศษสตังก็จะเป็น2พายส่วน3อ่ะ จากตรงเมื่อกี้ที่เราได้พิสูจน์กันมาคือ fn ตรงนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ ถ้ามันครบ1รอบปุ๊บบวกมุมอีกนิดนึง มันก็กลับเข้าสู่สภาพเดิม เพราะฉะนั้นตัด พอมันครบรอบปุ๊บเราตัดออกไปได้เลย คือครบรอบนี้ก็คือต้องเป็น2พาย4พาย คือในหมวด2พาย n โดยที่ n เป็นจำนวนอะไรก็ได้ตั้งแต่1 2 3 แล้วก็ไปเรื่อยๆ พอมันครบ1รอบพอดีเราจะนับมุมใหม่ อ่ะ ก็พอมันครบ1รอบพอดี ก็ต้องนับมุมใหม่อยู่แล้วล่ะ คือเราวนมาแล้ว แล้วตรงนั้นก็เป็นบวกด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือไซน์2พายส่วน3อ่ะ ทีนี้แยกตรงนี้ออกมา มันคือ พายส่วน3บวกพายส่วน3เราจะแปลงเป็นยังไงดี ลองบวกพายส่วน3ลบพายส่วน3ลงไปตรงก้อนนี้เป็น0อ่ะ เราจับ3ตัวนี้ร่วมด้วยกันกลายเป็นพาย หักพายส่วน3โอเค จะเหลือเท่านี้ อ่ะ จาก ตรง หน้าเมื่อกี้ที่เราได้ทำไป อ่ะ อันนี้คือหมุนไปมุมเศษ หมุนเป็นมุมพายละ ไม่ถึง กลับออกมาอีก อ่ะ ตรงนั้นไซน์ยังเป็นบวกอยู่ เพราะตกอยู่ในควอดแรนต์ที่2 เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น เอาไอ้นี่ออกมา มันจะกลายเป็นพายไซน์ส่วน3 ตรงนี้ไซน์ส่วน3มันก็คือไซน์มุม60 ก็คือรากที่3ของ2 โอเค ตามนี้ไหมล่ะ ตรงนี้ที่จริงต้องเขียนเซตาเนี่ย <laughs> sorry กระดาษนี้ถ้าใครอยู่ในโรงเรียนอัสสัมชัญมาขอดูได้เลย โอเค พอเรา <laughs> sorry กระดาษความลับไม่เกี่ยวละ อ้าว โอเค ทีนี้ถ้ารู้เรื่องการหมุนมุมอะไรแล้ว เข้าสูตรที่ยากของม.5 ได้เลย โอเค ซึ่งสูตรแม่มันมีอยู่2สูตร อันนี้เดี๋ยวขอไปต่อ part หน้าแล้วกัน งั้น ขอจบเนื้อหาของม.4 ม.3 ในการหมุนมุมอะไรสักนิดไปก่อนแล้วกัน ส่วนโจทย์ก็เดี๋ยวมีมาให้ทำกันชาติหน้าแน่นอน โอเค อีกตัวหนึ่งที่ มันจะชอบให้มาคือตัวลิปดากับฟิลิปดา แต่ฟิลิปดาไม่ค่อยออก อย่างเช่น มีมุม 42 องศา ปกติ 60 ลิปดา เท่ากับ 1 องศา อันนี้ ขอ สมมุติมุมตรงนี้ เอามุมแหวกแนวดีกว่า 6 องศา 30 ฟิลิปดา เท่ากับ 0.12 ส่วน 7 6 องศา 40 ฟิลิปดา เท่ากับ 0.15 6 องศา 50 ฟิลิปดา เท่ากับ 0.18 จงหา 6 องศา 42 ฟิลิปดา โอเค อันนี้จะใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอา หรือจะไปดูใน ตารางตรีโกณ แต่มันคงไม่ออกสอบหรอกข้อแบบนี้ มัน ไม่ออกอยู่แล้วล่ะ มันออกน้อยมาก หรือไม่ก็ มันจะออกในสูตรของม.5 อันนี้มันก็น้อยเกิน โอเค ลองดู ลองดูระยะห่างของตัวเลขทั้งสองตัว มันห่างกัน3ใช่ไหม แสดงมันขึ้นทีละ มันจะประมาณได้ว่ามันขึ้นทีละ 0.3 แน่นอน ซึ่งตรงนี้มันห่างกัน10 เพราะฉะนั้น ใน 10 ฟิลิปดา ค่ามุม ในค่ามุม 10 ฟิลิปดา ผลลัพธ์มันขึ้นมาทีละ3 0.003 โคตรเยอะเลย โห เพราะฉะนั้นใน1ขึ้นมา3ดิ ผิด เมา โอเค ถ้ามันขึ้น1ฟิลิปดา แสดงว่ามัน คำตอบของมันจะขึ้นมาอีก 0.003 ฟิลิปดา เราจะหา 6 องศา 42 ฟิลิปดา 6 องศา 40 ฟิลิปดา เท่ากับ 0.15 ถ้า 6 องศา 40 ฟิลิป 42 ฟิลิปดา ก็เท่ากับ 6 องศา มันก็จะเท่ากับ หาไอ้ตัวนี้บวกเข้าไปอีก 2 ฟิลิปดา ก็คือ 0.15 บวกกับ 0.006 ก็จะกลายเป็น 0.156 อันนี้ก็คงไม่ต้องเครียดอะไรมาก เพราะมันไม่ออกข้อสอบแบบนี้ง่ายๆหรอก ถึงจะออกมามันก็ให้ค่ามุมมาแทนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่งเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ง่ายเลย โอเค เพราะฉะนั้นค่ามุมเพี้ยนๆคงไม่มีอีกแล้วล่ะ ขอจบการสอนม.4 เพียงเท่านี้ คราวหน้าจะต่อเรื่อง ของสูตรตรีโกณทั้งหมด 20 กว่าสูตร บวกกับinverse ของฟังก์ชัน และก็ สามเหลี่ยม แล้วก็สูตรของกฎของไซน์และโคไซน์ด้วย วันนี้ขอสวัสดีก่อน